สวัสดีนะครับวันนี้ก็พบศิษยาภิบาล เช่นเดิมนะครับใน วันอังคารที่ 23 ตุลาคมขอพระเจ้าอวยพรและช่วยเรา ในการที่จะอ่านพระคัมภีร์ นะครับแล้ว เราเองนำข้อความ มาใช้ในชีวิตของพวกเราอาจจะและนำข้อความบางตอนบางข้อ บางประโยคมาคิดใคร่ครวญในวันนั้นก็จะช่วยพวกเราอย่างมากทีเดียววันนี้ในสดุดีบทที่ 83 หัวข้อผมตั้งว่าคำอธิษฐานขอการพิพากษาศัตรู เบื้องหลังของพระธรรมเล่มนี้อาสาฟเขียนอาจจะเป็นลูกหลานของเขา บันทึกเกี่ยวข้องกับเรื่องราว เหตุการณ์ที่เคย ที่ได้เกิดขึ้น นะครับในสมัยของเยโฮซาฟัต ที่บันทึกอยู่ใน2พงศาวดาร บทที่ 20 ที่ศัตรูของ อิสราเอลหรือยูดาห์ฝ่ายใต้นะครับ มารวมตัว กันเป็นพันธมิตรเพื่อ ที่จะคบคิดลุกลาน อิสราเอลซึ่ง มีชนชาติต่างๆก็บันทึกไว้ในข้อที่ 5 จนกระทั่งถึงข้อที่ 8 นะครับ ซึ่งมีคนเป็นจำนวนมาก นะ เยโฮซาฟัตเนี่ยก็ ไม่สามารถต่อสู้กับคนเหล่านั้นได้ แต่พระเจ้าก็พูดผ่านทางผู้เผยพระวจนะว่าพระองค์จะทรง ช่วย พระองค์และทำลายศัตรูเหล่านั้น วันนี้เนี่ย ให้เรามาดูคำอธิษฐานของ อาสาฟนะครับ ซึ่ง ได้พูด ถ้าเราดูในข้อที่ 1นะครับ ข้าแต่พระเจ้าขออย่าทรงนิ่งอยู่ ข้าแต่พระเจ้าขออย่าทรงเงียบ และขออย่าทรงเฉยอยู่ หลายครั้งที่เราอธิษฐานเรามีความรู้สึกเหมือนอย่างอาสาฟหรือเปล่า ที่ว่า คำตอบยังไม่มาเราก็คิดสรุปว่าทำไมพระเจ้าจึงนิ่งพระเจ้าจึงเงียบพระเจ้าจึงเฉย นะหรือเรามีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับพวกเรา เราก็คิดว่าพระเจ้าไม่ได้ทำอะไร หรือไม่ได้ช่วยเรานะครับหรือละทิ้งเรา อันนั้นเป็นความรู้สึก ของ มนุษย์หรือของเรา ของคริสเตียนในบางครั้งนะครับ ผมแบ่งเป็น2หัวข้อด้วยกันคือศัตรูของอิสราเอลอยู่ที่ข้อ2กับข้อ8ทั้งหมดบรรยาย ว่า ศัตรูนี้กำลังเนี่ยจะเข้ามา ทำร้ายนะอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่ วิกฤตจริงๆผมอยากจะหยิบบางข้อมาเพื่อที่จะให้ข้อคิดในข้อที่2บอกว่านี่แน่ศัตรูพระองค์กำลัง อลหม่าน ถ้าเราสังเกตดูนะครับคำว่าอลหม่านหรือสับสน อันนี้เป็นยุทธวิธีของศัตรูที่พยายาม นำความสับสนอลหม่านความวุ่นวายให้เกิดขึ้น ในครอบครัวของเราให้เกิดขึ้นในคริสตจักรของเรา และให้เกิดขึ้นในใจของพวกเราเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเกิดความสับสนวุ่นวาย นะครับ ในใจของเราแล้วง่ายมากที่ศัตรู จะทำร้ายเรา ให้เรามาดูอีกนะครับ ข้อคิดอีกหนึ่งคือ บรรดาผู้ที่ชังพระองค์เห็นไหมครับ คนที่ชังพระเจ้าหรืออาสาใช้คำว่าเรียกว่าเป็นศัตรูของพระเจ้า นะ ถ้าเราอ่านดูพระคัมภีร์จะพูดไว้ คนที่ตั้งตัวเป็นศัตรูกับเรา นะถือว่าเป็นผู้ที่ตั้งตัวเป็นศัตรูกับพระเจ้าด้วย ดังนั้นนะครับ อันนั้นเป็นคำหนุนใจพวกเราข้อคิดที่ดีมาก ข้อคิดอีกอันหนึ่งนะครับที่อยากจะนำไปใช้ นะเขาวางแผนแยบยล เขาคบคิดกัน นะครับ และเป็นใจเดียวกัน ทั้งหมดเหล่านี้เป็นภาพให้เห็นถึง ศัตรูนะครับมียุทธวิธี เราจำได้ไหมครับในเอเฟซัสบันทึก ผ่านทาง เปาโลบอกว่ายุทธวิธีของ ทำไมครับของพญามาร ศัตรูของเรานะครับ ทางฝ่ายวิญญาณ ไม่ใช่ธรรมดา นะมัน มี ฤทธิ์อำนาจมากแต่ไม่เกินพระเจ้าแต่อย่างไรก็ตาม นอกเหนือจากมันมีกำลังมากแล้ว มันยังมียุทธวิธียุทธวิธีหมายถึงมีวิธีการ วางแผนการจัดการหรือมันเฉลียวฉลาดนั่นเอง มันไม่ใช่เป็น นะครับเพียงแต่ โจมตีเราแบบซื่อๆนะหรือแบบตรงๆแต่มัน อาจจะใช้วิธีการที่ วางแผนอย่างแยบคาย นะครับเหมือนอย่างที่ปรากฏในข้อที่3ดังนั้นเราต้องการ การช่วยเหลือหรือสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าซึ่งพระองค์ประทานให้กับเราผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์และผ่านทางพระคัมภีร์ที่จะช่วยเราเป็นแนวทาง ที่จะต่อสู้กับศัตรูของพวกเรา อันนั้นเป็นข้อคิดนะครับ อีกข้อคิดหนึ่งที่ผมอยากจะนำไปใช้ พระคัมภีร์พูดถึงในข้อที่7นะข้อที่6พูดถึงเต็นท์ของคนเอโดม อิสมาเอล โมอาบ ฮากา เกบาน อัมโมน อามาไล อามาเลก ฟิลิสเตีย อัสซีเรีย ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยเป็นพันธมิตรที่เข้ามา เพื่อที่จะโจมตีใช่ไหมครับ กษัตริย์เยโฮซาฟัต จำนวนมากมายเหมือนเม็ดทราย คนเหล่านี้นะเป็นประเทศต่างๆที่อยู่ทางเหนือทางใต้ทางตะวันออกทาง ตะวันตกของ ยูดาห์ กำลังบอกประภาพให้เราเห็นว่าศัตรูของเราเนี่ยรายล้อมเราอยู่รอบๆเรา เราคงคิดถึงใน1เปโตรที่พูดถึงว่าศัตรูเป็นเหมือนสิงห์คำรามที่วนเวียนอยู่รอบๆเราเพื่อหาจังหวะที่จะโจมตีเรา ศัตรูเราไม่เพียงแต่มีคนเดียว นะครับศัตรูเรามีมาก และศัตรูเหล่านี้ไม่เพียงแต่ มีกำลัง และมีสติปัญญาวางแผน นะแต่ศัตรูของเรามีจำนวนมากมายที่ จะ คอย ทำไมครับโจมตีทำร้ายเรา แต่ว่า เรา ไม่ต้องกลัวพระเจ้า หลักประกัน นะครับจะไม่ให้การทดลอง นะความทุกข์ลำบากเกิดขึ้นเกินกว่าที่เราจะทนได้ แล้วพระเจ้าจะ ทำไมครับอยู่กับเราและช่วยเราที่จะสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ นะ ข้อคิดประการที่2ในข้อ2นะนั่นเป็นคำอธิษฐานขอทรงช่วยกู้อิสราเอลปรากฏอยู่ในข้อที่9จนจบ อย่างที่ทรงทำแก่ถ้าเรา สังเกตดู ตั้งแต่ข้อ9จะพูดว่าอย่างที่ทรงกระทำแก่จุดจุดจุดหมายความว่าอย่างไร อาสาฟกำลังพูดเท้าความเหตุการณ์ในอดีตที่พระเจ้าได้ทรงเคยช่วยกู้อิสราเอล นะครับจากกษัตริย์สิเสลาจำได้ไหมครับไปอ่าน บันทึกอยู่ นะใน ผู้วินิจฉัยบทที่4เคยช่วยนะครับกู้อิสราเอลเนี่ย จากประเทศต่างๆตอนที่อิสราเอลเข้ามาอาศัยอยู่ในแผ่นดินคานาอัน อันนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เขาเท้าความ เช่นเดียวกันอาสาฟกำลังบอกว่า ขอพระเจ้าทรงช่วยกู้อิสราเอลเหมือนอย่างที่เคยทำในอดีต พระเจ้าของเรานะครับไม่เปลี่ยนแปลงพระองค์เคย ช่วย นะครับ กู้ ประชาชนของพระองค์ อย่างไรจากศัตรู พระองค์ก็สามารถที่จะช่วยเราได้ในเวลา ขณะนี้ด้วย นะครับนั่น คือคำสอนที่เราได้เรียนรู้ การสรุปที่ดีอยู่ในข้อที่16กับข้อที่10ถึงข้อที่18เพื่อพวกเขาจะได้แสวงหา พระนามของพระเจ้าเพื่อเขาทั้งหลายจะทราบว่าพระองค์ผู้เดียวผู้ทรงพระนามว่าพระยาเวห์และทรงเป็นผู้สูงสุดเหนือแผ่นดินโลกทั้งสิ้น การ ลงโทษพิพากษาทำให้ศัตรูพ่ายแพ้ไป นั้นนะครับ มีส่วน ที่จะช่วยศัตรู อย่างไรครับคือทำให้ศัตรูนั้นนะ ทำไมครับยอมรับในฤทธิเดชอำนาจของพระเจ้าและพร้อมกับ เข้ามาแสวงหาพระเจ้า นะอันนี้เป็นพระคุณของพระเจ้าที่ทำไมครับมีต่อนะครับ ศัตรู นะครับ ต่อมนุษย์ทุกคน ขอพระเจ้าอวยพรเรา ขอพระเจ้าอยู่กับเราและขอให้ถ้อยคำนั้นเป็นจริงในชีวิตของพวกเราทุกคน